คีรินเผยแผนวิ่งปีหน้าลุยรายการไหนบ้าง พร้อมบอกอาหารไทยเมนูเด็ดที่ต้องกินประจำ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นายพลวัฒน์ ภัทรพุทธิเศรษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด เอ็มแบรนด์ บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน มอบเงินรางวัล 1 ล้านบาทนะครับให้กับคีริน ตันติเวทย์ นักวิ่งลูกครึ่งไทยอเมริกัน หลังจากวิ่งทำลายสถิติวิ่งถนน 10 กิโลเมตรในรายการบางแสน 10 ด้วยการเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 2 ครับเวลา 29 นาที 47 วินาทีทำลายสถิติเดิมของณัฐวุฒิ อินนุ่มที่เคยทำไว้ที่บุรีรัมย์มาราธอนในปี 2018 เพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้นครับ โดยโครงการ M150 Break the Record นะครับจะมอบรางวัลให้กับนักกีฬาสัญชาติไทยที่ทำลายสถิติวิ่งระยะไกลครับมีระยะมาราธอน 42 กิโลเมตร ระยะฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโลเมตร แล้วก็ระยะ 10 กิโลเมตรในรายการที่จัดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งต้องเป็นรายการที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ โดยคีรินได้พูดถึงการแข่งขันในครั้งนี้ว่าดีใจที่ทำลายสถิติได้นะครับแต่ก็อีกใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะชนะและก็ได้แชมป์มากกว่า นอกจากนั้นเจ้าตัวยังพูดถึงอาหารไทยเมนูโปรดและแผนการแข่งขันในปีหน้าที่มี 3 รายการสำคัญก็คือซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาในเดือนพฤษภาคม รายการที่ 2 ก็คือกรีฑาชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศฮังการีในเดือนสิงหาคม แล้วก็รายการอีกรายการหนึ่งก็คือเอเชียนเกม 2022 ที่ประเทศจีนในเดือนกันยายน เราไปฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆของน้องคีรินกันเลยครับ
การทำลายสถิติ
รู้สึกดีครับ ผม ขอขอบคุณ M150 ให้เงินรางวัลแล้วก็ มี like สิ่งที่promote การวิ่งในประเทศไทยครับ
สถิติที่ออกมาต่างจากตอนซ้อมมากน้อยขนาดไหนครับสถิติที่ทำได้
โอเคสถิตินี้มันโอเคครับ ผมอยาก ได้วิ่งเร็วเร็วขึ้นในอนาคต แต่ คิดว่าที่เมืองไทยมันยาก เพราะว่ามันร้อนกว่าที่อเมริกา so มันสถิติที่มันดี แต่ผมคิดว่าจะเร็วขึ้นนิดหน่อยครับ
หลังจากนี้จะแข่งประเภทถนนเพิ่มเติมไหมครับ
อยากวิ่งแต่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะแข่งเมื่อไหร่ครับ เพราะว่าต้อง ซ้อมบน track ด้วย ต้องถามโค้ชโปรแกรมใน future ตอนนี้ผมต้องกลับอเมริกาแล้วก็ซ้อมอีก 3-4 เดือน หลังจากนั้นผมอยากทำสถิติที่เข้าWorld Championship ที่ฮังการี แต่ หลังจากนั้นไม่รู้ว่าจะแข่งที่ไหน คิดว่ามี SEA Games แล้วก็ Asian Games ปีหน้า ผมจะไปแข่งที่นู่น แต่ ตอนนี้ผมไม่มี plan อีกครับ
สภาพร่างกายหลังจากเจ็บจากตอนซีเกมที่ผ่านมาจนมาแข่งที่บางแสนแล้วก็จนถึงปัจจุบันตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ 100% แล้วหรือยังครับ
ตอนนี้ เกือบ 100% เพราะว่าหลังจากซีเกมต้อง หยุดวิ่งประมาณ 2 เดือน so ตอนนี้ผม ได้ซ้อม 2 เดือนเอง ปกติต้อง วิ่งประมาณ 4 เดือนถึงจะ 100% fitness ครับ ครับ อยู่ที่นี่อีก 4 วันครับ ประมาณ 4 วันครับไม่มีแผนอะไร อยากเจอครอบครัวใหญ่แล้วก็ พักนิดหน่อยครับ
คีรินนานๆกลับมาไทยทีมีอะไรจะพูดกับ คนไทยไหมครับกองเชียร์คนไทยเลย
ผมขอขอบคุณทุกคนที่เชียร์ผม แล้วก็ดีใจที่ได้เจอกันที่บางแสน แล้วก็ เช้านี้เจอหลายคนที่สวนลุมครับ so ดีใจมากครับ มีความสุขครับ เพราะว่าไม่เคยกลับมา หลังจาก โควิดเริ่ม so ก็มีความสุขเยอะครับ
นอกจากนั้นเจ้าตัวยังพูดถึงอาหารไทยเมนูโปรด
มันอร่อยมาก แล้วก็มันเร็ว <laughs> ผม หลังจากวิ่งไปเซเว่นซื้อผัดกะเพราแล้วก็ น้ำดื่มอะไร <laughs> ครับ
ของหวานเมนูหวานมีไหมครับของหวาน
ไม่กินเยอะวันนี้ ผม หลังจากวิ่งผมเดินกลับบ้านเห็นขนมเบื้อง so ขนมเบื้องเป็นอาหารที่ผมชอบมาก
อ๋อกินขนมเบื้องด้วย อืม
เอ๊ะแล้วอยู่ที่สหรัฐมีแบบได้กินอย่างนี้บ่อยๆไหมพวกอาหารไทยอะไรเงี้ย
ที่อเมริกา
ใช่ครับ
ไม่กินบ่อยๆครับผมทำ ที่บ้านผมทำอาหารไทยได้ทำผัดพริกขิงผัดไทย
อืม
แกงเขียวหวานอะไรนั้นแต่ ทำลาบด้วยแต่มัน ไม่เท่ากับเมืองไทยเพราะว่าไม่มี
วัตถุดิบ
อืมไม่ใช่
คีรินทำอาหารไทยอะไรเป็นบ้างไหมครับ
ทำอาหารไทยอะไร ทำผัดพริกขิงทำแกงทำลาบแล้วก็ผัดไทย
อ๋อที่ทำเป็นใช่ไหม
ครับที่ทำเป็นครับมันเผ็ดนิดหน่อยมันไม่เผ็ดมาก <laughs> Yeah มัน ผมทำ simple <laughs> มัน ไม่พิเศษ
อ๋อ
เพราะว่าไม่มี like ไม่ได้ซื้อทั้งหมดที่อเมริกา
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ